ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่ที่สองในวันนี้ที่เห็นไหว้ครูอยู่ในขณะนี้ครับ ก็คืออินทราชัยแวร์ไนท์สปีดครับ เป็นนักชกฝ่ายแดงครับส่วนน้ำเงินพิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตีครับ ก็
มาฟังประวัตินิดนะครับ ทั้งมามุมแดงอินทราชัยนั้นก็น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นนักชกจากสมุทรสาครก็อยู่ในพื้นที่นี้นะครับอายุสิบแปดปียังหนุ่มแน่นทีเดียวเป็นมวยฝีมือครับ ครั้งสุดท้ายชนะคะแนน เทพบุตรที่เวทีลาดเวทีอ้อมน้อยเนี่ยนะครับ
ครับและเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยคู่นี้นะครับก็ขอเรียนเชิญคุณอารยะวิวัฒน์วานิช
ส่วนน้ำเงินพิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลังตีครับ ก็เป็นนักชกจากกาญจนบุรีอยู่ใกล้กัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับนักมวยทั้งสองเลยครับ
ผู้ที่จะมอบมาลัยเป็นกำลังใจนักชกคู่นี้ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับท่านอารยะวิวัฒน์วานิชนะครับแล้วก็รางวัลแอนเดอร์ซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกลับคอลอยนั้นน็อกได้จ่าย หนึ่งหมื่น โชกแล้วเกิดบาดแผลแตกแอนเดอร์ซินมีค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยนะครับจระเข้ฟาดหางน็อกได้จ่าย สามหมื่น เลยใบได้ห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองใบเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้นักคู่เอกคนละ สองพัน สมุนไพรใต้เงีอีแก้ปวดเมื่อยมีทั้งชนิดรับประทานและชนิดนวดครับมอบมอบสร้อยคอทองคำให้แก่นักชกชนะในคู่นี้หนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ถ้าท่านที่ต้องการจะได้ หลวงปู่ทวดเนื้อหยกไว้บูชาแล้วก็ขอเชิญได้เลยครับที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารทหารไทยทุกสาขาบริจาคกันได้นะครับโดย ท่านพลเอกสุรจุลานนท์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานที่ปรึกษาของสมาคมพาเพชรบุรีนั้นก็ขอเรียนเชิญครับรายได้จะนำไปสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ อันนี้ก็อีกนิดนึงก็ฝากท่านครับเชิญเปรียบมวยวัดแสมขาวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราอาทิตย์ที่สามสิบวันพรุ่งนี้ครับเวลาเก้าโมงเช้ามีมวยเดิมพันทุกคู่งานประจำปีวัดแสมขาวโดยโด่งผลเจริญแล้วก็สำหรับทางด้านของนักชกครับก่อนจะขึ้นเวทีนั้นแน่นอนคุณนกแลเขาไปสืบเสาะมาหลังเวทีเป็นยังไงเชิญคุณหมึกครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก่อนขึ้นเวที นกแลประยุทธ์สายคำไปสัมภาษณ์มา อินทราชัยแวร์ไนท์สปีด ก็บอกว่าซ้อมมาดีลงนวมปล้ำกับแสงมรกต วันนี้จะใช้ความสดบทความเก๋าแล้วก็เอาชนะให้จงได้ ส่วนพิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตีนี่เห็นกันบ่อยนะฮะแต่ระยะหลังๆเนี่ยหายไปหลายเดือน ก็เป็นการพักผ่อนร่างกายแต่ก็ซ้อมเบาๆมาตลอด แล้วก็บอกว่าเห็นการชกของอินทราชัยมาหลายครั้งแล้วไม่น่ากลัว วันนี้จะใช้ความเก๋าเอาชนะให้จงได้ ข้อมูลโดยนกแรประยุทธ์สายคำประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่ คืนนี้พบกับแฮลรีเจนซี่ปะทะกับ พาเมล่าเบลเดนครับแล้วก็ห้ากุมภาตัก สิริพรอยู่ยอดสิบเอ็ดกุมภาอาภาพรนครสวรรค์ บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อสวัยแห่งวัดปีดารามครับ ก็ตอนนี้ที่วัดปีดารามก็มีงานประจำปีครับ ก็จะมีไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดแล้วครับ ก็เชิญเที่ยวงานประจำปีมีมหรสพมากมายไม่เสียสตุ้งสตางค์ครับศิษยานุศิษย์หลวงพ่อสวัยวัดปีดารามตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นะครับ ไปร่วมงานกันครับ พิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตีครับน้ำเงิน อ้าว โดนอินทราชัยเตะซ้ายเข้าไป วางขวาไปอีกครับ ต่อยขวาไปด้วยครับอินทราชัย อินทราชัยนี่ถือว่า เป็นมวยฟอร์มสดทีเดียวครับ แต่วันนี้ความสดจะบดความเก๋าได้ไหม หรือความเก๋าจะดับความสด ต้องดูกันครับนี่เป็นเพียงยกแรก ต้องระวังด้วยนะครับ หมัดของพิชิตศึกนั้น ก็ประมาทไม่ได้ โดนเข้าไปนี่มีสิทธิ์เหมือนกัน วางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายมาสองแข้งเลยอินทราชัย หมดยกครับ
ครับเรามีภาพช้าให้ชมครับเดินเข้าไปหมัดซ้ายเต็มหน้าครับทางด้านพิชิตศึก วันที่สามถึงสิบสามกุมภาพันธ์ครับจังหวัดชัยนาทก็จะมีการจัดงานมหกรรมหุ่นฟางนกนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าอารยะวิวัฒน์วานิชนะครับถึงวัตถุประสงค์การจัดงานติดตามชมบนเวทีต่อแล้วเดี๋ยวพบท่านผู้ว่าครับ
ครับท่านผู้ชมครับดูครับพิชิตศึกนั้น พยายามจะเดินสาวด้วยหมัดแล้วก็แข้งซ้ายครับ โดนอินทราชัยโต้ด้วยซ้าย ถีบซ้ายยันไว้อีกครับ เตะซ้ายอีกทีหนึ่งเตะขวาอีกทีหนึ่งต่อยซ้ายอีกทีหนึ่ง พิชิตศึกนั้นสาดแข้งทั้งซ้ายทั้งขวาได้ครับ แล้ววันนี้พิชิตศึกจะต่อน้ำหนักถึงสามปอนด์ครับท่านผู้ชมครับ อินทราชัยนำมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับพิชิตหนึ่งร้อยยี่สิบ เตะขวาทิ้งโดนโต้ด้วยหมัดขวา เตะขวาทีเตะขวาทิ้งต่อยขวาเตะตัดล้มลงไปเลยครับ อินทราชัย แลกกันคนละหมัด แลกกันคนละ แข้งด้วยครับมีทั้งหมัดมีทั้งแข้ง ต่อยขวาที ซ้ายกับขวาครับต่อยขวาทีหนึ่งเตะขวาทีหนึ่ง อ้าวเตะตัดล้มลงไป มา โดนแข้งของอินทราชัยไปครับทางด้านของ พิชิตศึกนั้นก็ถึงกับเซถลาทีเดียว พิชิตศึกไม่ ไม่ยอมให้ เล่นเบียดได้แล้วครับพยายามผลักออกมา แล้วก็สาดด้วยแข้งครับนี่นะครับซ้ายไปทีหนึ่ง ขวา พิชิตศึกจี้เข้าไป พยายามจะไปเด็ดศึกด้วยหมัด เตะขวาทีหนึ่ง เตะตัดเลยครับเตะซ้ายทีหนึ่ง เตะขวาทีครับ มาตอนนี้ทางอินทราชัยนั้น ดักด้วยแข้งซ้ายแข้งขวาครับไม่ให้พิชิตศึกนั้นเข้ามาชิดครับ หมดยกครับ มาดูยกที่สามครับ พิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตีน้ำเงินครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้อินทราชัยครับสามปอนด์ อินทราชัยต่อยขวาครับ พยายามเดินสาดแข้งขวาครับอินทราชัยเตะขวา อินทราชัยเนี่ยพยายามอยู่วงนอกแล้วครับเพราะว่าช่วงชกได้เปรียบกว่า ออกแข้งได้ดีครับ เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่ง โยนเข่าซ้ายทีครับ พิชิตศึกก็พยายามจะ เตะขวาตามด้วยหมัดขวาครับ เตะซ้ายทีหนึ่ง โยนเข่าซ้ายตีเข่าขวาทีหนึ่ง พิชิตศึกนะเดินเข้าหาตลอดครับควงกำปั้นเข้ามา เตะอัดล้มลงไปอีก ต่อยขวาไม่โดน เตะซ้ายทีหนึ่ง โดนโต้ครับอินทราชัยเนี่ยวางแข้งขวามาแต่ละดอกนั่นน่ะโอ้โห หนักนะครับ พิชิตเตะขวาอีกที เตะขวาทีครับ โยนเข่าซ้ายที วางซ้ายไป แลกคนละทีต่อยขวาไม่โดนต่อยไปซ้ายไป โดนปลายเท้า เตะขวาไปอีกแล้ว เริ่มเน้นแล้วครับพิชิตศึก อินทราชัยโต้ด้วยแข้งขวาพิชิตศึกเตะขวามา เดิน ขวาชิง อ่าอินทราชัยโยนเข่าขวาเข้าไปตามด้วยหมัดขวาด้วยเตะซ้ายทีหนึ่งพิชิตศึกเตะขวาเตะขวา ขวาสุดท้ายไม่โดนครับ เตะซ้ายเข้าไปนี่ดอกนี้ อาวุธของอินทราชัยนั้นหนักนะครับท่านผู้ชมครับออกไปแต่ละดอกนั้น เตะขวาต่อยขวาที่ใบหน้า อินทราเตะ อินทราชัยเตะซ้าย อ๋อโดนทั้งหมัดเลยครับเวียงไปเลยเตะยังยัดเข้าไปเลย ว่า อินทราชัยออกอาวุธได้ดีครับ หมดยกครับ ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่สี่ครับ ว่าสนุกครับวันนี้มวยอ้อมน้อยแลกหมัดแลกศอกแลกเข่ากันอุตลุดทีเดียวครับอินทราชัยเริ่ม มาเน้นเข่าแล้วครับเตะขวาไปทีนึง อ้าวลม ฝ่ายแดงอินทราชัยแวร์ไนท์สปีดครับน้ำเงินพิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตีครับ อินทราชัยเตะซ้าย เวียงมาอ้าว ว่านึกว่าจะมีตามน้ำ โยนเข่าซ้ายทีหนึ่ง พิชิตตีเข่าขวาไป ดูครับท่านผู้ชมครับ ดูหลักเหลี่ยมใครดีครับในเรื่องเบียดในนี่ตีเข่าขวาไปอินทราชัย ตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งตีเข่าซ้าย พิชิตเตะขวาไป เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ถอยวนไปต่อยซ้ายโยนเข่าซ้ายโยนเข่าขวาไปอีกทีหนึ่ง โอ้โหโดยโดนหมัดด้วยนะครับทางด้านของพี่อินทราชัย แลกแล้วครับตอนนี้พิชิตศึกเดิน เริ่มเจียวจ้าวแล้วครับท่านผู้ชมครับตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งอินทราชัยตีซ้ายตีซ้ายไปอีกทีหนึ่ง พิชิตตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่งเหวี่ยงมา ดูครับเบียดในใครดี ตี พิชิตอินทราชัยตี พิชิตศึกพยายามจะแต่งตัวช้าอินทราชัยว่าไปสองสามดอกแล้วนู่นไปแล้วไปไหนแล้วตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่งตีเข่าซ้าย ตียัดกันไปเลยครับตีเข่าขวาอีกทีหนึ่ง แลกกันคนละที มาสนุกครับท่านผู้ชมครับ ยกที่สี่นี่สนุกถึงใจพระเดชพระคุณเหลือเกินตีเข่าซ้าย เตะตัดตีเข่า อ้าวปล่อย ไม่ได้ พิชิตศึกเดินลุยแล้วถอยหลังหกล้มเตะขวาไป อินทราชัยเปลี่ยนเหมือนกันนะครับไถนาไม่ได้ ตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาพิชิตศึกต่อยขวาด้วยตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง เนี่ยอินทราชัยตีซ้าย พิชิตศึกตีเข่าขวามาอินทราชัยตีขวาไปอีกทีหนึ่งแลกกันคนละที เอาใครดีใครอยู่สุดท้ายเอาอะไรยกแล้ว เอาตีตี โอ้ยสนุกครับท่านผู้ชมครับ ลืมหายใจเลยครับพวกนี้ โอ้โห ลืมเป็นลืมตายกันเลยครับวันนี้ศึกอ้อมน้อยนี่เตะขวาไปทีอินทราชัยเตะซ้ายไปทีหนึ่ง พิชิตศึกโดนซ้ายไปโต้มาเหมือนกันไม่หยุดครับ ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย
หมดยกที่สี่
หมดยกครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับสนุกเหลือเกินครับมวยคู่นี้ครับ วันนี้นะพิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตีนะต่อน้ำหนักให้อินทราชัยสามปอนด์ครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
มาหนึ่งร้อยยี่สิบครับอินทราชัยหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ แล้วก็สู้กันสนุกเหลือเกินครับนี่แหละครับยกนี้ เป็นยังไงดูครับท่านผู้ชมครับ อย่ากระพริบตาครับ อินทราชัยโดนหมัดขวา อินทราชัยก็พยายามจะ สาดด้วยเข่าแล้วครับอ้าว ไม่ได้ครับกรรมการเตือนครับ พิชิตศึก เดินไล่บี้เข้ามา อินทราชัยถีบขวาไว้ เตะขวาไปอีกทีหนึ่ง แม่วันนี้มวยสนุกเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับคู่นี้ แลกอาวุธกันถึงพริกถึงขิงเลย ฟันต่อฟันตาต่อตาครับ โยนเข่าไปครับ โอ้ย โยนเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง ถอยวนออกมา โยน วางแข้งไปครับ อินทราชัยนั้นออกอาวุธได้จ่าแจ้งครับวันนี้ แล้วก็มีน้ำหนัก ครับมาตอนนี้ พิชิตศึกนั้น โดนโหไปนิดครับ เล่นอะไรก็เล่นได้ครับแต่ว่าต้องดูหน่อยครับ แต่ขวาไม่โดนครับ ตีกองเชิดแล้วครับยกสุดท้าย ของมวยคู่ที่สองครับวันนี้ พี่น้องแฟนมวยยังมาให้กำลังใจในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเยอะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านของ นัดชิงชนะเลิศ ศึกทศวรรษมังกรทองเทอร์โบ วันเสาร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์ครับ ถ่ายทอดสดทางช่องสามครับ พิชิตศึกเนี่ยหมาเดิน เดินตลอด ห้ายกเต็มๆครับสไตล์การชกของพิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตรีนั้น
หมดยกสุดท้าย
เดินตลอดครับ กรรมการ ประภัยประเทศไปรับคะแนนให้กรรมการทั้งสามท่าน
ผลการตัดสิน
แล้วก็ไม่มีปัญหาครับท่านผู้ชมครับนักชกฝ่ายแดงอินทราชัยแวร์ไนท์สปีดเป็นฝ่ายชนะคะแนนพิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตีเมื่อชกกันครบห้ายกแล้วเดี๋ยวชมคู่ที่สามครับ
ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ มวยคู่ต่อไปเป็นมวยคู่ที่สาม
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี